สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนหน่วยบ้านแสนสุข ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมวิดีโอได้เลยค่ะ
บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาด คุณแม่ปัดกวาดทุกวัน ตัวฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกัน เราสังสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องหมั่นช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาด คุณแม่ปัดกวาดทุกวัน ตัวฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกัน เราสังสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องหมั่นช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ
บ้านคือที่อยู่อาศัยที่ให้ความอบอุ่นใจแก่ผู้อยู่อาศัย คำว่าบ้านอาจจะมีความหมายรวมถึงอาคารหรือห้องพักที่ใช้พักอาศัยด้วยค่ะ หรือที่อยู่บริเวณที่บ้านของเรานั้นตั้งอยู่ หรือถิ่นที่มีคนอาศัยค่ะ สิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันในวันนี้ ได้แก่ 1. ประเภทของบ้าน 2. ประโยชน์ของบ้าน 3. ห้องต่างๆในบ้าน 4. การดูแลรักษา และ 5. บ้านของสัตว์ต่างๆค่ะ เราจะมาดูประเภทของบ้านกันก่อนเลยนะคะ บ้านอย่างแรกที่เด็กๆต้องเคยเห็นแน่ๆเลย นั่นก็คือบ้านไม้ค่ะ บ้านไม้มีความสวยงามคลาสสิกร่วมสมัยไม่ค่อยตกยุค มีความแข็งแรงทนทาน ว่ากันว่าบ้านไม้มีความทนต่อแรงแผ่นดินไหวด้วยนะคะ ประเภทที่ 2 บ้านปูน ในปัจจุบันมีบ้านปูนให้เลือกมากมายหลายแบบ เจ้าของบ้านสามารถเลือกออกแบบและตกแต่งได้ตามใจชอบ บ้านปูนสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศร้อน อากาศเย็น เช่น กลางวันในหน้าร้อน บ้านปูนก็จะเย็นสบายกว่าบ้านไม้ค่ะ ส่วนบ้านประเภทที่ 3 ได้แก่ บ้านฟาง ทุกวันนี้ฟางเขาไม่เอามาทำบ้านกันแล้วนะคะ แต่ก็จะมีเราเห็นได้ตามทุ่งนาค่ะ เพราะบ้านฟางจะไม่มีความคงทนแข็งแรง ลมพัดแรงๆก็พังแล้วค่ะ ประโยชน์ของบ้าน บ้านเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่จำเป็นของคนเรา เป็นที่ที่เราได้ทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตของคนเรา ได้แก่การกิน นอน ขับถ่าย ชำระร่างกาย แล้วรู้ไหมคะว่า นอกจากนี้แล้ว บ้านก็ยังช่วยสำหรับกันลม เวลาที่มีลมพายุแรงๆ หรือว่าจะเป็นการกันฝน เวลาฝนตก เด็กๆอยู่ในบ้านปลอดภัยแน่นอนค่ะ และรวมทั้งกันแดด เวลาที่เราร้อนแดดออกแรงๆ เด็กๆอาศัยอยู่ในบ้านจะเย็นสบายมากๆเลยค่ะ เรามาดูห้องต่างๆภายในบ้านกันค่ะ ห้องแรกจะเป็นห้องนอน ห้องที่ 2 ห้องครัว ห้องที่ 3 ห้องนั่งเล่น และห้องสุดท้ายสำคัญมาก ได้แก่ห้องน้ำ บ้านแต่ละหลังอาจจะมีส่วนต่างๆของห้องที่แตกต่างกันออกไปนะคะ บางบ้านมี 2 หรือ 3 ห้องนอน บางบ้านมี 1 ห้องนอน แต่ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นกี่ห้องก็เป็นบ้านของเราค่ะ เรื่องที่ 4 การดูแลรักษาบ้าน 1. ตรวจสอบการรั่วซึมของหลังคาบ้าน 2. ไม่ควรทิ้งขยะลงในท่อ 3. หมั่นเช็คสภาพระบบไฟฟ้าอยู่เสมอ 4. เลือกผลิตภัณฑ์ดูแลบ้านที่มีคุณภาพ 5. หมั่นดูแลผนังบ้านและความเสียหายของบ้านเพื่อซ่อมบำรุงอยู่เสมอ 6. ดูแลสวนและต้นไม้ไม่ให้รกจนเกินไปค่ะ 6 เรื่องนี้อาจจะใหญ่เกินไป เด็กๆอาจจะทำไม่ได้ อาจจะต้องเป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ ส่วนตัวเด็กๆเองก็ช่วยเหลืองานบ้านคุณพ่อคุณแม่เล็กๆน้อยๆได้นะคะ เรื่องที่ 5 บ้านของสัตว์ต่างๆ สัตว์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับคนนะคะ ซึ่งก็ต้องการที่อยู่อาศัยไว้สำหรับพักผ่อน หลบแดด ฝน และหลบอันตรายจากสัตว์อื่นๆ แล้ววันนี้คุณครูก็มีสัตว์4ชนิดมาให้เด็กๆทายกันว่า บ้านของสัตว์ที่คุณครูเอามาให้ดูนั้น อาศัยอยู่ที่ไหนกันนะ เอ สัตว์สี่ชนิดนี้อาศัยอยู่ที่ไหนกันบ้างนะ ตัวที่หนึ่ง นก อยู่ที่ไหนกันคะ เด็กๆช่วยกันตอบเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ นกอาศัยอยู่ในรัง ต่อไป สุนัข สุนัขอาศัยอยู่ที่ไหนนะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ถูกต้องค่ะ อาศัยอยู่ในบ้านสุนัขนั่นเอง แล้วตัวที่สามล่ะ เจ้าแมงมุมแปดขาของเรา อาศัยอยู่ที่ไหนนะ ติ๊กต๊อก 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 ถูกต้องค่ะ อยู่ที่ใยแมงมุมนั่นเอง และตัวสุดท้าย ปลาที่แสนน่ารักของเรา จะอาศัยอยู่ที่ไหนนะ ติ๊กต๊อก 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 ถูกต้องค่ะ ปลาอาศัยอยู่ในน้ำนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ และนี่ก็คือรางวัลคนเก่ง รับไปเลย เค้กแสนอร่อยค่ะ เด็กๆได้เห็นบ้านหลายแบบในหน่วยบ้านแสนสุขกันไปแล้ว ทบทวนความรู้กันนิดนึง บ้านของเด็กๆมีลักษณะอย่างไรบ้าง อย่าลืมถ่ายเป็นคลิปวิดีโอ แล้วส่งมาบอกคุณครูด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย